ฮุนเซนยังห้าว ไทยต้องตัดไฟปิดเน็ตเขมรเลย ทุบเศรษฐกิจปอยเป็ตให้เดี้ยงซ้ำวันที่ 9 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดใกล้บ้านเรานะคะศึกพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ขณะที่รัฐบาลไทยออกมาขอบคุณกัมพูชาซะงั้นทั้งที่เขาเป็นฝ่ายรุกรานเรา ตอนนี้ยอมถอนทหารจากจุดล่อแหลม แต่เป็นไงล่ะฮุนเซนออกมาโพสต์ชัดนะคะ แค่ปรับกำลังทหารในพื้นที่ขัดแย้งกับไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะนองเลือด แต่ยืนยันไม่ใช่การถอนทหาร เหมือนนอนบนเตียงแค่ยกหัวขึ้น เพื่อนอนใหม่ พูดถึงขนาดนี้นะคะ ยังไปขอบคุณเขาอีก บอกว่าดินแดนนี้ยังเป็นของกัมพูชาอยู่ ส่วนการยื่นฟ้องต่อศาลโลกก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แบบนี้มันจะอะไร มันจะยังไปขอบคุณเขาเพื่ออะไร มัวรออะไรคะ ตามแผนเดิมจัดหนักไปเลย ตัดไฟฟ้า 9 จุด รวมปอยเป็ด โอสเมดฐานใหญ่คาสิโน เอาให้กระเป๋าฉีกไปเลย ดูสิว่าจะเป็นไง แหล่งข่าวกองทัพภาคที่ 2 ของเรานะคะ เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังรอประเมินสถานการณ์ นับจากนี้หากทหารกัมพูชามีการเติมกำลังเข้ามาอีก ทางกองทัพจะสั่งการให้ใช้มาตรการเพิ่มเติม ในการตัดไฟฟ้าที่ส่งเข้าไปยังกัมพูชา 9 จุด อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะคะ 5 จุด แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ 4 จุด รายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจุดที่ตั้งอยู่ที่อรัญญประเทศสระแก้ว แล้วก็มีจุดจันทบุรีตราดอะไรประมาณนี้ ทั้งหมด 9 จุดค่ะ จะรออะไรในเมื่อยืนยันแล้วนี่ว่าไม่ได้ถอนนะคะ ตอนนี้ยังปากแจ๋วอยู่เลย ไม่หยุดเลยทั้งผู้นำกัมพูชาแล้วก็ประชาชนกัมพูชาที่ถูกปั่นให้เกลียดชังไทย ดูเหมือนจะมากซะด้วย ในโซเชียลของชาวเขมรมีแต่คำยั่วยุเหยียดหยาม แต่พอไทยตอบโต้ก็มาตอบว่าประนามสาปแช่ง ฝ่ายที่ทัวร์ลงรัฐบาลตัวเองก็มีนะคะ แต่ยังไม่ใช่เป็นด้านหลัก ที่สำคัญ ฝ่ายไทยที่เข้าข้างเขมรออกลงมาตำหนิคนไทยเองก็ยังมีอีกด้วย หาว่าคลั่งชาติบ้างละ หาว่าบ้าสงครามบ้างละ กรุณาเบิ่งตาดูหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้กัมพูชารุกล้ำไทย เขารุกล้ำแผ่นดินไทยแล้วนะคะ ประกาศไปทั่วว่าจะยึดปราสาททั้งหมดในไทย อ้างว่าจะต้องอิงศาลโลกให้ได้ ทำไมกัมพูชายังยึดไอ้พื้นที่1 ต่อ 2 แสนอยู่ ใช้ฉบับของฝรั่งเศสอยู่ เพราะว่าเคยชนะมาแล้วในปราสาทเขาพระวิหารใช่ไหมคะ ในขณะที่ไทยก็ยึด1 ต่อ 50,000 อยู่ แล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องไหม กัมพูชาประกาศแบบนี้หาเรื่องหรือเปล่า มีนักวิชาการไทยไม่น้อยออกมาพ่นให้ไทยเนี่ยไปจูบก้นทรัมป์ทั้งที่มติอาเซียนออกมาชัดเจน พร้อมรวมพลังต่อกรกับสหรัฐเรื่องภาษี ตอนนี้มาโผล่ซะไปจูบก้นฮุนเซนอีก มันก็ล่อนจ้อนสิคะ ว่าในภาวะวิกฤตนั้น ใครที่รักและหวงแหนประเทศไทย ใครที่พร้อมประเคนแผ่นดินไทยให้ต่างชาติ คิดดูละกันค่ะ ต้องขอบพระคุณกองทัพไทยและทหารหาญของไทยนะคะ และด้วยความเด็ดเดี่ยวจริงจังของภาคประชาชนที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกองทัพไทยทำให้เขมรต้องยอมถอย ถือว่ายกแรกไทยเราชนะโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ไม้เด็ดของเราก็คือการปิดด่านชายแดนนั่นแหละ ฮุนเซนร้อนก้นต้องยอมถอย แต่ยังกร่างกลัวเสียคะแนน ดังนั้นก่อนประชุมร่วม 14 มิถุนายนนี้ ก็ต้องจัดหนักต่อสิคะ ปิดไปเลย ปิดไปเลยไฟฟ้า เน็ตเขมร ทุบเศรษฐกิจปอยเป็ดเลย มีทั้งบ่อน กระเป๋าสีเทาของเขมร และไทยเทา มันจะทุบไปถึงหน่วย cyber attack ประจำการในเขมรของฮุนเซนด้วย มันบ่อนทำลายเศรษฐกิจไทยสังคมไทยมายาวนานแล้ว ไม่จำเป็นต้องลดแรงกดดันค่ะ นี่ต่างหากจึงเรียกว่ามาถูกทาง และไม่ผิดกติกาสากลด้วยนะคะ เศรษฐกิจเป็นอำนาจสำคัญที่สหรัฐใช้กดดันและลงโทษผู้ไม่ยอมสยบ แบบนี้เราควรศึกษาแบบอย่างไหม นำเอามาใช้ได้ด้วยไหม เพราะเรากำลังอยู่ในภาวะสงครามนะคะ ถึงขั้นยิงกันที่ชายแดน จะมากลบเกลื่อน ปล่อยให้เขมรได้พักตั้งหลักมาเลยอีกทำไม จะได้พิสูจน์ว่าเมื่อเราใช้ดาบเศรษฐกิจอย่างเด็ดขาด ใครกันแน่ที่จะพัง